8 กองทุน Thai ESGX แนะนำเพิ่มสิทธิ์ลดหย่อนภาษีปี 2568 คัดกันมาให้แบบเน้นๆ ตามสไตล์การลงทุนค่ะ โอกาสลงทุนครั้งพิเศษเฉพาะเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้เท่านั้น สำหรับผู้ที่เน้นลงทุนหุ้นไทยล้วน มั่นใจในจังหวะสำคัญ ตลาดหุ้นไทยต่ำสุดในรอบกว่า 5 ปี แนะนำกองทุน KHD Thai ESGX 68 และกองทุน ASP DEQ Thai ESGX X68 สำหรับผู้ที่อยากลงทุนหุ้นไทยผสมหุ้นนอก เปิดโอกาสสร้างผลตอบแทนและกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดหุ้นต่างประเทศ แนะนำกองทุน SCB TAPX 25A และ SCB TAPX 25D กองทุน Mega TX 8020 UN และ Mega TX 8020 CN สำหรับผู้ที่อยากจัดพอร์ตผสมหุ้นและตราสารหนี้ 70-30 เพิ่มความมั่นคงด้วยตราสารหนี้ ลดความผันผวนของการลงทุนในระหว่างทาง แนะนำกองทุน KTEQ 70 plus XD และกองทุน T ไทย 70 ESGX S สำหรับผู้ที่ชอบความยืดหยุ่นปรับพอร์ตตามสภาวะตลาด กลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นสูง เพิ่มสัดส่วนหุ้นตอนตลาดขาขึ้น และถือตราสารหนี้เยอะเมื่อเจอตลาดขาลง แนะนำกองทุน ASP Mix Thai ESGX X68